รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ คุณสาหร่ายมิวสิกกรุ๊ป
ครัวคุณสารายครัวคุณสา รายจังหวัดชุมพร ครัวคุณสา รายครัวคุณสา รายจังหวัดชุมพร
สนับสนุนรายการโดยร้านอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
หนังสือพิมพ์สาหร่ายนิว สื่อสร้างสรรค์เพื่อการพัฒนา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันเช่นเคยกับน้องมนในรายการคุณสาหร่ายพาเพลินนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเราก็พามาเพลินกันที่สวนสนุก Dream World นั่นเองค่ะเปิดต้นรายการสนุกสนุกกันเลยดีกว่ากับเพลงเจาะเจาะมันมันเพลงพูดจาภาษาแมวค่ะ
พูดจาภาษาคนไม่สนอีกต่อไปพูดจาภาษาแมวไม่เอาไม่เอาไม่เอา เมื่อเธอออกปากไล่ฉัน ไม่ให้ฉันวุ่นวายกับเธอเธอคงเห็นฉันโง่เซอ ไม่รู้ว่าเธอหลายใจ โกหกฉันได้ทุกวันไม่เบื่อบ้างหรืออย่างไร ฉันถามก็บอกว่าไม่ ไม่มีอะไรทุกที ฉันคงโง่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 นักในสายตาเธอฉันคงเซอเซอเซอทำไมถึงเซออย่างนี้เป็นโอเปอเรเตอร์ส่วนตัวให้เธออยู่ได้ทั้งปีเดี๋ยวคนนั้นเดี๋ยวคนนี้โทรมานาทีละคน พูดจาภาษาคนไม่สนเธออีกต่อไปพูดจาภาษาแมวไม่เอาไม่เอาไม่เอาพูดจาภาษาคนไม่สนเธออีกต่อไปพูดจาภาษาแมวไม่เอาไม่เอาไม่เอา เบื่อแล้วเรื่องการตามเช็คขอเบรกเรื่องรักไว้ก่อนฉันขอเวลาพักผ่อน ขอนอนให้หายปวดหัว อย่าเสียเวลากับฉัน หากเธอยังไม่กลับตัว ขอย้ำว่าเลิกชัวชัวฉันกลัวกลัวปวดหัวใจ ฉันคงโง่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 นักในสายตาเธอฉันคงเซอเซอเซอทำไมถึงเซออย่างนี้เป็นโอเปอเรเตอร์ส่วนตัวให้เธออยู่ได้ทั้งปีเดี๋ยวคนนั้นเดี๋ยวคนนี้โทรมานาทีละคน พูดจาภาษาคนไม่สนเธออีกต่อไปพูดจาภาษาแมวเมียวเมียวเมียวพูดจาภาษาคนไม่สนเธออีกต่อไปพูดจาภาษาแมวเมียวเมียวเมียว เบื่อแล้วเรื่องการตามเช็คขอเบรกเรื่องรักไว้ก่อนฉันขอเวลาพักผ่อน ขอนอนให้หายปวดหัว อย่าเสียเวลากับฉัน หากเธอยังไม่กลับตัว ขอย้ำว่าเลิกชัวชัวฉันกลัวกลัวปวดหัวใจ ฉันคงโง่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 นักในสายตาเธอฉันคงเซอเซอเซอทำไมถึงเซออย่างนี้เป็นโอเปอเรเตอร์ส่วนตัวให้เธออยู่ได้ทั้งปีเดี๋ยวคนนั้นเดี๋ยวคนนี้โทรมานาทีละคน พูดจาภาษาคนไม่สนเธออีกต่อไปพูดจาภาษาแมวไม่เอาไม่เอาไม่เอาพูดจาภาษาคนไม่สนเธออีกต่อไปพูดจาภาษาแมวไม่เอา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 
สนับสนุนรายการโดยร้านอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
หนังสือพิมพ์สาหร่ายนิว สื่อสร้างสรรค์เพื่อการพัฒนา
ครัวคุณสารายครัวคุณสา รายจังหวัดชุมพร ครัวคุณสา รายครัวคุณสา รายจังหวัดชุมพร ครั วคุณสารายครัวคุณสารายจังหวัดชุมพร ครัวคุณสารายครัวคุณสารายจังหวัดชุมพร
สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารคุณสาหร่าย จังหวัดชุมพร ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
หนังสือพิมพ์สาหร่ายนิว สื่อสร้างสรรค์เพื่อการพัฒนา
ปัญหารังแค ผมร่วงผมบาง
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
ศูนย์สอง สี่หกหก เก้าเก้าห้าห้า
เป็นยังไงคะคุณผู้ชมสนุกสนานกันไหมคะกับเพลงพูดจาภาษาแมวค่ะ ต้องบอกว่าอัลบั้มนี้นะคะสาหร่ายมิวสิกเขาจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวกับ สิบสอง ผลงานเพลงและ เก้า เอ็ม วี สวยๆ คุณผู้ชมได้ดูได้ฟังกันนะคะ ที่สำคัญนะคะ ใครที่อยากได้แป้งศิริการไปโชว์ในงานของท่านนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ข้างล่างหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราไปฟังอีกหนึ่งผลงานเพราะๆจากแป้งศิริการที่มีชื่อว่าน้องสากลัวค่ะ
ลำดับที่ห้า นายยันยงโยธกา
พี่จับใบแดงมาเป็นพลทหาร เพื่อทำงานรักษาชายแดน น้องสาวเมืองคอนอาวรณ์นัดแน่ เป็นห่วงแต่แฟนที่เคยผูกพัน นั่งแลทอทัดน้ำตาพลัดใจเศร้า เพราะมีแต่ข้าวแค้นค่าเป็นรายวัน ติดต่อไม่ได้วุ่นวายเสียจัง สักว่ารักพังไม่เหลือชินดี นอนควยใจไม่ใครเอ็นดู หนาวหรือโชในค่ำคืนนี้ และรูปท้ายพี่ชายคนดี ค่ำคืนนี้หนาวเหมือนน้องไม้ พี่จับใบแดงไปเป็นพลทหาร รับราชการซ้ำจังหวัดชายแดน น้องสาวโยบานคิดถึงพี่อย่างแรง คิดถึงแต่แฟนที่รักที่ผูกพัน นอนควยใจ ไม่ใครเอ็นดู เน่าหรือโช ในค่ำคืนนี้ และรูปท้ายพี่ชายคนดี ค่ำคืนนี้เน่าเหมือนน้องไม้ นอนกวยใจไม่ใครเอ็นดู เน่าหรือโช ในค่ำคืนนี้ และรูปท้ายพี่ชายคนดี ค่ำคืนนี้เน่าเหมือนน้องไม้ พี่จับใบแดงไปเป็นพลทหาร รับราชการซ้ำจังหวัดชายแดน น้องเศร้าโยบานคิดถึงพี่อย่างแรง คิดถึงแต่แฟนที่รักที่ผูกพัน
ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วก็มาถึงช่วงที่สามของรายการกันแล้วนะคะต้องบอกว่าอย่าลืมเลยนะคะใครที่ชอบเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้แวะไปกันที่ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรได้เลยค่ะเพราะว่าที่นี่นะคะเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่สำคัญค่ะอาหารเนี่ยก็สะอาดรสชาติอร่อยและมีห้องน้ำบริการถึงร้อยกว่าห้องด้วยกันนะคะห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรต้องบอกว่าพร้อมสรรพสำหรับนักเดินทางจริงๆค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราไปฟังอีกหนึ่งผลงานเพลงของแป้งสิริการซึ่งต้องบอกเลยว่าเพลงนี้เนี่ยนะคะมันไม่บอกใครเลยค่ะไปเลยค่ะกับเพลงที่มีชื่อว่าสาวใต้สาวเปรี้ยวค่ะ
น้องเป็นผู้หญิงที่แต่งตัวเปรียวเปรียวเบาเฮออย่าแลงว่าอรอ งานบงงานบ้านฉันก็ทำให้พอจนใครต่อใครยอฉันเพ ว่าพี่บ่าวเฮอไม่ต้องกลัวเศร้าตายไม่ทำบุญไว้และเกเร แต่งตัวเปรียวเปรียวใช่ว่าเที่ยวเซเพลพี่เบาลังเลฉันใส คบเศร้าพี่เบารู้ดี เป็นกุลสตรีของตายผู้หญิงคนนี้รักจริงเชื่อได้หากว่าได้รักกับพี่ชายเติ้นเธอให้ใบใจไอเรื่องเจ้าชู้นี้น้องไม่มีถ้าหากว่าพี่จริงใจรับรองว่าน้องไม่สนใครแล้ว น้องเป็นผู้หญิงที่แต่งตัวแปลกแปลกไม่แลกเบอร์โทรให้ใครใคร พี่เป็นคนแรกมาแทรกในหัวใจมารักกันไปกับสาวตายคบสาวพี่บ่าวรู้ดี เป็นกุลสตรีของเตยผู้หญิงคนนี้รักจริงเชื่อได้หากว่าได้รักกับพี่ชายเติ้นให้ใบใจไอเรื่องเจ้าชู้นี้น้องไม่มีถ้าหากว่าพี่จริงใจรับรองว่าน้องไม่สนใครแล้ว คบเศร้าพี่เบารู้ดี เป็นกุลสตรีของเตยผู้หญิงคนนี้รักจริงเชื่อได้หากว่าได้รักกับพี่ชายเติ้นให้ใบใจไอเรื่องเจ้าชู้นี้น้องไม่มีถ้าหากว่าพี่จริงใจรับรองว่าน้องไม่สนใครแล้ว น้องเป็นผู้หญิงที่แต่งตัวแปลกแปลกไม่แลกเบอร์โทรให้ใครใคร พี่เป็นคนแรกมาแทรกในหัวใจมารักกันไปกับสาวตายคบสาวพี่เบารู้ดี เป็นกุลสตรีของเตยผู้หญิงคนนี้รักจริงเชื่อได้หากว่าได้รักกับพี่ชายเติ้นให้ใบใจไอเรื่องเจ้าชู้นี้น้องไม่มีถ้าหากว่าพี่จริงใจรับรองว่าน้องไม่สนใครแล้ว
สนับสนุนรายการโดยร้านอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
หนังสือพิมพ์สาหร่ายนิว สื่อสร้างสรรค์เพื่อการพัฒนา
ครัวคุณสารายครัวคุณสารายจังหวัดชุมพร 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 ครัวคุณสารายครัวคุณสารายจังหวัดชุมพร
สนับสนุนรายการโดยร้านอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
หนังสือพิมพ์สาหร่ายนิว สื่อสร้างสรรค์เพื่อการพัฒนา
ปัญหารังแค ผมร่วงผมบาง
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
ศูนย์ สอง สี่ หก หก เก้า เก้า ห้า ห้า
ค่ะแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะคะ คุณผู้ชมแต่ก่อนที่เราจะลาจากกันไปนะคะน้องมนต์ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะเฮียเพิ่มศักดิ์และเจนิพาคงชูชัยห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรนั่นเองค่ะขอบคุณสาหร่ายมิวสิกที่สร้างสรรค์ผลงานเพลงเพราะๆดีๆแบบนี้ให้เราได้ชมได้ฟังกันนะคะ และที่สำคัญนะคะ ต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆแบบนี้ค่ะสวนสนุก Dream World นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะจะขอลารายการไปพร้อมกับเพลงเพราะๆที่มีชื่อว่าแฟนส่วนตัวค่ะ สวัสดีค่ะ
เชื่อหรือเปล่าหนูทั้งสาวทั้งแน่นแต่ยังขาดแฟนเอาไว้ใช้ส่วนตัวจะกดไลค์ชายใดที่ชัวร์แฟนส่วนตัวต้องเลือกด้วยหัวใจเพราะแฟนส่วนตัวไม่ใช่ร่วมกับใคร เชื่องและเชื่อยังมีเหลือไม่เล่าต้องการบักนาวเดียวความสาวลวงไวโพสต์ลงเฟซผ่านสื่อออนไลน์ add มาได้จะพิจารณารับหนึ่งอัตราตำแหน่งคนรู้ใจ ไม่ต้องรอแล้วแต่ให้สำเนาดูดีแฟนเคยมีเลิกแล้วไม่เป็นไร ไม่วีนแค่หรอกแต่ว่าอย่าขัดใจไม่เช็คเบอร์หรอกถ้าบอกคุยกับใคร ตอบโจทย์ได้รีบมารายงานตัวมารายงานตัวรีบมารายงานตัว ฉันของไม่ไม่ใช่ใครทำหล่นที่อดที่ทนเพราะเลือกคนที่ชัวร์คนไม่เคยกล้ากล้ากลัวกลัวแฟนส่วนตัวต้องเลือกด้วยหัวใจหนูจะกดไลค์กดถูกใจแน่ชัวร์ เชื่อหรือเปล่าหนูทั้งสาวทั้งแน่นแต่ยังขาดแฟนเอาไว้ใช้ส่วนตัวจะกดไลค์ชายใดที่ชัวร์แฟนส่วนตัวต้องเลือกด้วยหัวใจเพราะแฟนส่วนตัวไม่ใช่ร่วมกับใคร เชื่องและเชื่อยังมีเหลือไม่เล่าต้องการบักนาวเดียวความสา ลวงไวโพสต์ลงเฟซผ่านสื่อออนไลน์ add มาได้จะพิจารณารับหนึ่งอัตราตำแหน่งคนรู้ใจ ไม่ต้องรอแล้วแต่ให้สำเนาดูดีแฟนเคยมีเลิกแล้วไม่เป็นไร ไม่วีนแค่หรอกแต่ว่าอย่าขัดใจไม่เช็คเบอร์หรอกถ้าบอกคุยกับใคร ตอบโจทย์ได้รีบมารายงานตัวมารายงานตัวรีบมารายงานตัว ฉันของไม่ไม่ใช่ใครทำหล่นที่อดที่ทนเพราะเลือกคนที่ชัวร์คนไม่เคยกล้ากล้ากลัวกลัวแฟนส่วนตัวต้องเลือกด้วยหัวใจหนูจะกดไลค์กดถูกใจถ้าชัวร์ใช้ทำแฟนส่วนตัว ไม่ใช่ร่วมกับใคร ครัวคุณสา รายครัวคุณสารายจังหวัดชุมพร ครัวคุณสารายครัวคุณสารายจังหวัดชุมพร จุดพักระหว่างทางจรจอดรถแวะนอนอาบน้ำอาบท่า ดื่มกาแฟกินข้าวกินปลาขยับแข้งขาออกเอ็กเซอร์ไซส์ที่จอดรถกว้างขวางเขาสร้างไว้อย่างมากมายข้าวปลาก็หากินง่าย ห้องน้ำใช้กันตามสบายห้องละหมาดหญิงชายเย็นสบายคลายร้อนบรรยากาศรอบกายสบายแท้แน่นอน ครัวคุณสารายครัวคุณสารายจังหวัดชุมพร ครัวคุณสารายครัวคุณสารายจังหวัดชุมพร หยุดพักสักนิดก่อนไปเดินทางไกลไกลปลอดภัยแน่ๆพักสายตาจิบน้ำชากาแฟงีบในห้องแอร์ให้สดชื่นก่อนไป ไม่ต้องห่วงกังวล ทุกคนทุกคันปลอดภัย ของฝากก็มีมากมายซื้อหากันตามสบายของดีทั่วใต้รวมมาไว้ชุมพรของดีเมืองใต้ครัวคุณสารายชุมพร ครัวคุณสารายครัวคุณสา รายจังหวัดชุมพร ครัวคุณสา รายครัวคุณสา รายจังหวัดชุมพร